สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องทำได้นะครับ จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิธีแก้ปัญหาน้ำหยดข้างมิเตอร์นะครับ น้ำหยดแบบนี้นะครับ มีวิธีการแก้อย่างไรนะครับ ปกติก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ จะเป็นหน้าที่ของ ผู้ดูแลรักษา ประปานะครับ ดูแลรักษาน้ำประปานะครับ แต่วันนี้เราพอทำเองได้นะครับ เราพอทำเองได้ก็จะแก้ปัญหาไปก่อนครับ แจ้งไปกว่าจะมา แก้ไขอีกก็จะนานนะครับ ก่อนเราจะลงมือซ่อมนะครับ เราต้องมาปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ เราจะต้องใช้ประแจมาถอดยูเนียนตัวนี้ออกนะครับ เขาใส่ไว้เพื่อ ง่ายต่อการซ่อมแซมนะครับ ไม่รู้จะถอดออกหรือเปล่านะครับ เพราะใส่ไว้นานแล้วนะเก่ามากเลยนะครับ รู้สึกน้ำจะหยดตรงที่ท่อนะครับ ถ้าท่อแตกเราก็ต้องตัด ออกนะครับ ลองใช้มือบิดดูยูเนียนดูนะครับ ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอากุญแจมาไขออกนะครับ ลองกุญแจมาไขดูนะครับ รู้สึกจะแน่นมากเลยนะครับ ไม่ออกครับ ลองใช้ประแจมาขันด้านนี้ดูนะครับยูเนียนตัวนี้นะครับ ไขง่ายกว่านะครับ ออกแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ขันแล้วนะครับ ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ เอาออกตัวเดียวพอนะครับ ด้านในยูเนียนจะมีลูกยางอยู่นะครับ ไว้ขันอัด กับตัวมิเตอร์นะครับ เพื่อป้องกันน้ำซึมน้ำรั่วนะครับ ลูกยางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูนะครับว่ามันรั่วตรงไหนแน่นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ มีรอยแตกอยู่นะครับ ต่อตรงเกลียวในแตกนะครับ เราต้องตัดออกเลยนะครับ ตัดท่อตรงนี้เลยนะครับ ก่อนประกอบเราต้องนำเทปพันเกลียวมาพันมิเตอร์ที่เราถอดออกไปนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ก่อนใส่เราต้องดูลูกยางให้ดีนะครับยูเนียนนะครับ ถ้าไม่มีลูกยางไม่อยู่น้ำนะครับ ต้องอัดลูกยางให้แน่นนะครับ รีบพันไปหน่อยนะครับเลย ปิดรูน้ำไปเลยนะครับ ต้องบิดให้แน่นนะครับให้ ลูกยาง แน่นเลยนะครับ ยูเนียนตัวนี้มันอยู่ด้วยลูกยางนะครับถ้าไม่มีลูกยางน้ำก็รั่วนะครับ ต้องอัดให้แน่นนะครับ แล้วนำต่อตรงเกลียวในนะครับมาใส่ แทนตัวที่แตกเลยนะครับ บิดให้พอประมาณนะครับถ้าบิด แรงมากก็จะแตกอีกนะครับ แล้วนำต่อตรงนะครับ ต่อตรงมาต่อด้านที่เราตัดนะครับ ทากาวให้เรียบร้อยเลยนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งตัวที่เราตัดและในต่อตรงนะครับ แล้วนำท่อมานะครับสี่หุ่นนะครับมาใส่ ต่อที่ตัว ต่อตรงเกลียวในนะครับ นี่ท่อมันเล็กนะครับเรายกแล้วต่อกันได้นะครับ ถ้าท่อใหญ่ก็จะยกลำบากนะครับ เราวัดแล้วตัดออกเลยนะครับ วัดให้พอดีกับต่อตรงที่เราต่อไว้ตอนแรกนะครับแล้วก็ตัดออกเลยนะครับ เพื่อจะเอามาสวมกันนะครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็ ทากาวนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ เรายกทั้งสองหัวใส่กันเลยนะครับ ท่อมันอ่อนใส่ง่ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับ วิธีแก้ น้ำหยดข้างมิเตอร์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับท่านผู้ชมหากผู้ชมท่านใดได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับครับ ขอบคุณครับ